สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับทุกๆคนนะครับ วันเสาร์เราก็ตื่นเช้ามาซักผ้านะครับ ตั้งใจว่าจะตื่นสักเที่ยงนะครับ แต่ก็ตื่นมาตั้งแต่6โมงเช้าเลยทีเดียวอ้าวตื่นมาก็ซักผ้าเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ใช้น้ำยาซักผ้าซองสีทองนะครับ หอมดีนะครับ วันนี้ฝนตกแต่เช้าแต่สายๆมาหน้าจะแดดนะครับ ซักผ้าเสร็จออกมาหาอะไรกินวันนี้มาแวะซื้อขนมไข่ท่าใหม่นะครับ แล้วก็มาซื้อไก่ย่างกับคุณป้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปรับเบาหวานอีก2แก้วนะครับ วันนี้ได้มา2แก้วเลยจุกๆ2แก้ว60บาทนะครับ เห็นกันมันลดราคาใช่ไหมเราไปทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ซื้อของมากินนะครับกะว่าจะกินเช้าเที่ยงเย็นไปเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ วันนี้ก็ดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วนะครับ เลือกชาไทยก่อนก็แล้วกัน วันนี้สั่งแยกน้ำมา2แก้วเลยนะครับ แล้วก็อยู่ในห้องอุดอู้ต่อไปพอถึงตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็ออกมาเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆหน่อย วันนี้ไม่ไปไหนนะครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ นี่มีลูกบอลอยู่ก็เตะบอลไปบ้างนะครับ แล้วก็เดินสลับกันไปบ้างนะครับ อยู่คนเดียวเหมือนคนบ้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อากาศดีนะครับ แล้วก็สนามหญ้าเราเขียวสวยมากเลยเหมาะกับการเล่นกีฬามากนะครับสำหรับวันนี้ครูอ้นก็เล่นไปคนเดียวนะครับ ถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ คนมองมาเอ้าครูคนนี้เขาเป็นอะไรเขาเล่นอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้เหงานะ แต่ว่าไม่ได้ออกไปไหนเฉยๆนะครับ นี่ชอบมากเลยมาโหนราวประตูฟุตบอลตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าโอ้ทำได้น้อยมากนะครับ ไม่ไหวเลยนะครับ หลังจากออกกำลังกายเสร็จนะครับ ล้างไม้ล้างมือล้างหน้า แล้วก็ไปพักผ่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ แล้วก็หนักมากนะครับ บางช่วงแล้วก็เบาแล้วก็หนักสลับกันไปนะครับ ตกตั้งแต่เช้ายันเที่ยงเลยนะครับ นี่น้ำจะท่วมโลกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้ครูอ้นเองก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ มีข้าวมีอาหารในตู้เย็นอยู่แล้วนะครับ ก็กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากกินเสร็จนี่เราก็มารับน้ำตาลเข้าเส้นเลือดเราก่อนนะครับ ชาเขียวที่ซื้อจากเมื่อวานนะครับ ก็เอาออกมากินนะครับ ดีนะเมื่อวานนี่ออกไปตลาดแล้วก็ซื้อของกินมาติดตู้เย็นไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับวันนั้นเช้าเที่ยงนี้ก็เลยเอาชีวิตรอดไปอีก1วันไม่ต้องออกไป เพราะว่าฝนตกด้วยนะครับ วันนี้นี่นะครับก็มา ผสมน้ำกินนะครับ มีน้ำแข็งกับ น้ำที่แยกกันมานะครับ เช็ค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 เขย่าเขย่าไป วันนี้เป็นชาเขียวนะครับ หลังจากที่เมื่อวานกินชาเย็นไปนะครับ ก็มีของกินได้กินนะครับ ในวันที่ฝนตกก็ขี้เกียจนะครับ นอนตื่นสายด้วยวันนี้นะครับ จนถึงเย็นนะครับ ฝนก็ยังตกไม่หยุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ทีแรกก็ว่าจะไปตลาดตอนเย็นนะครับ สุดท้ายก็ฝากชีวิตไว้ที่ 7-Eleven นะครับ สั่งข้าวมานะครับ แล้วก็เขาก็มาส่งนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อยวันนี้เพราะว่าลูกค้าน่าจะเยอะแล้วก็ฝนตกด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเรารอได้นะครับ แล้วก็นำเข้าไมโครเวฟกินนะครับ มีไก่จ้อติดตู้เย็นอยู่ด้วยไม้หนึ่งก็ออกมาเวฟกินนะครับ กินเยอะมากเลยนะ ทั้งมีข้าวเหนียวไก่ไก่จ้อ1ไม้นะครับ วันนี้ก็ดูหนังดูซีรีส์ดูนั่นดูนี่ไปจนหมดวันไปสำหรับวันหยุดฝนตกวันนี้ครับ สวัสดีวันจันทร์ครับทุกๆคนนะครับวันนี้ฝนตกแต่เช้าเหมือนเดิมนะครับไปปล่อยมาหนักบ้างเบาบ้างนะครับวันนี้มีถ่ายคลิปวิดีโอนะครับเพื่อส่งประกวดด้วยนะครับกับนักเรียนของครูอ้นในวันนี้นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแม้ว่าจะเกือบไม่เสร็จก็ช่างนะครับและตกเย็นนะครับวันนี้นะครับไม่ได้ออกไปไหนเพราะว่ากลัวฝนจะตกมาอีกทีก็เลยออกกำลังกายที่ในโรงเรียนของเราแล้วกันนะครับบริเวณรอบสนามฟุตบอลนะครับก็เมนครูเต็มนะครับกำลังซ้อมบินโดรนกับนักเรียนอยู่นะครับก็ให้กำลังใจครูเต็มนะครับอยู่บริเวณสนามฟุตบอลข้างๆที่ครูอ้นมาวิ่งในครั้งนี้นะครับก็มีการบินโดรนเพื่อเจาะลูกโป่งให้แตกนะครับก็ไปชมผลงานนักเรียนซ้อมดูนะครับก็เก่งมากๆเลยนะครับในช่วงของหน้าฝนนะครับสนามฟุตบอลของเราสวยมากเลยนะครับหญ้ามันเจริญเติบโตแล้วก็สีเขียวทั้งสนามสวยงามแบบนี้เลยนะครับนี่ก็มาเจอครูลูกชิดมาซ้อมเกตบอลด้วยนะครับครูอ้นก็วิ่งไปพักบ้างอะไรบ้างนะครับหลังจากที่หยุดไปหลายวันเพราะฝนตกด้วยว่าขี้เกียจก็ไม่รู้นะครับฝนตกด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับก็เดินบ้าง วิ่งบ้างนะครับสลับกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ทันไรเลยมาแล้วนะครับวินมาแล้วนะครับลมมาแล้วนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับตอนเย็นนะครับปรากฏว่าฝนก็ตกลงมานะครับเจอครูพลอยด้วยแป๊บหนึ่งนะครับฝนตกลงมาก็หนักพอสมควรอยู่พักหนึ่งนะครับที่โรงเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งในช่วงของตอนเย็นดีที่นักเรียนกลับบ้านไปหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นตกไปอีกไม่นานก็ไปปล่อยลงแดดออกมาเฉยเลยหลายฤดูมากเลยวันนี้ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับสวัสดีวันอังคารวันนี้นะครับครูเต็มมาเตรียมสายจะทำอะไรมีงานใหญ่จะเกิดขึ้นที่โรงเรียนเราแน่นอนนะครับนั่นก็คือการถ่ายทอดสดกิจกรรมอะไรฝากติดตามชมด้วยนะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยสนามฟุตบอลที่โรงเรียนเราหญ้าเขียวสวยมากนะครับนุ่มน่าเตะฟุตบอลมากถึงว่าอะไรนักเรียนชอบเตะบอลกันทุกวันเลยนะครับน้องหมาก็พักผ่อนนะครับในช่วงเย็นนะครับหลับสบายเลยนะครับเรียกเฮลโลก็ไม่หันมาด้วยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรจะถ่ายน้องหมานอนมาให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะครับวันนี้มีงานวุ่นๆนิดหน่อยนะครับก็เลยไม่ได้ค่อยถ่ายเก็บ footage ไปเพื่อมาใส่วิดีโอนะครับตกเย็นนะครับเพื่อนๆคุณครูผู้ช่วยชวนไปกินข้าวที่ตลาดท่าใหม่นะครับครูเองก็อิ่มตั้งแต่ซื้อของกินตั้งแต่อยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะครับก็เลยไปหาอะไรเบาๆกินสักแก้วก็แล้วกันวันนี้ก็ไปกินอะโวคาโดปั่นก็แล้วกันนะครับลูกใหญ่มากนะครับโอ้โหน่ากินมากเลยนะครับสายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ครูอ้นชอบแฮสนะครับแต่ยังไม่มีนะครับแต่ยี่ห้อนี้ก็กินได้นะครับพันธุ์นี้ก็กินได้ก็สั่งอะโวคาโดปั่นไป1แก้วก็แล้วกันนะครับก่อนนอนวันนี้นะครับใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับมันก็ฟินสุดๆนะครับครูพลอยก็มาครูลูกชิดก็มาแล้วก็ครูเต็มก็มาด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับกินเสร็จก็กลับบ้านพักมาพักผ่อนครับ สวัสดีวันพุธครับทุกๆคนนะครับวันนี้มาถึงเรียนแต่เช้าก็มาห้องเรียนนะครับทำภารกิจด่วนนิดนึงนะครับแล้วก็สายมานะครับมีภารกิจที่จะต้องซ่อมปลั๊กไฟหน่อยนะครับพอดีปลั๊กไฟที่ห้องโสตมันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับทำให้มันกรอบแล้วก็เปื่อยไปบ้างในบางจุดนะครับเราก็เลยนำอันใหม่ออกมาซ่อมนะครับแล้วก็ต่อปลั๊กไฟไว้ใช้เพิ่มเติมอีกสักหนึ่งเส้นนะครับนี่นะฮะไม่ได้ทำนานนะครับมาต่อบางทีก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับใช้เวลาไปมากพอสมควรนะครับแต่ก็สบายมากสำหรับครูอ้นนะครับปกติเราก็เคยทำมาบ่อยๆนะครับต่อปลั๊กไฟต่อสายไฟอะไรแบบนี้เพื่อใช้เองนะครับวันนี้พอดีวันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปลั๊กไฟเยอะก็เลยต่อเพิ่มนะครับวันนี้ครูพลอย ชุมนุมดนตรีไทยนะครับ ก็มาซ้อมดนตรีเตรียมงานวันไหว้ครูปี 68 นะครับก็มีโอกาสเก็บวิดีโอให้นะครับ ช่วงบ่ายนักเรียนก็ทำพานไหว้ครูกันนะครับ ที่บริเวณโรงอาหารของทุกๆ ปีนะครับ นักเรียนแต่ละชั้นก็จะเตรียมของมาทำนะครับ หลากหลายรูปแบบน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ตกเย็นมานี่นะครับ มีเด็กไม่ยอมกลับบ้านหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ครูอ้นก็ไปผ่อนคลายกับน้องหมานิดนึงนะครับ วันนี้เดินเยอะมากนะครับ เดินจนปวดขาเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครูเต็มก็พาจัดเต็มอีกรอบหนึ่งในการเตรียมการไลฟ์สดพรุ่งนี้นะครับ พิธีไหว้ครูแล้วก็วันสุนทรภู่นะครับ มีการถ่ายทอดสดทางเพจของเรียนติดตามชมได้นะครับ ตกเย็นมาของหวานต้องเข้าร่างกายและวันนี้ต้องการมากนะครับ I need some one cup นะครับ แก้วใหญ่เลย